เออนั่นแหละ
ในไหนวะ
อะไรอะ
เดี๋ยวกูจะมองจากด้านบนนะฮะ
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหน
ลอง Entity แล้วก็ไปที่ จี บี ห้า Vehicle Vision เออนั่นแหละ
อันนี้คือ
นี่ไงฟรีดไอ้สัส
อันนี้คืออันนี้คือนิวเคลียร์
เออ
<laughs> ประมาณกี่ลูกวะน่าจะมีนับได้เนาะในเนี่ย
กูทำผ่ากลางให้อีกอันหนึ่งอะ
โอ้โหมีการแถม
มีการแถมนะ
<laughs> ทำทำแม่งไอปอทำแล้วระเบิดนะมึง <laughs> กูจะฮาเลย
โอเคเรียบร้อยผ่ากลาง
โอเคแล้วดูตรงไหนดีวะเนี่ยตายหมดทุกที่
หอ
ถ่ายหมดทุกที่อะ
หอบังคับการเนี่ยวางฟีดไว้ข้างบนเนี่ยสัตว์อาสุดยอด
ฟิตคืออะไร
ยอด
ตู้เย็น
ตู้เย็นไงเหี้ยไม่รู้ว่าฟีดแปลว่าอะไรโอ้
กูกูต้องเข้าไปเหรอ
เข้าไปมันจะรอดไม่รู้ว่ามันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงไม่เคยดูอินเดียนาโจนเหรอที่มันอยู่อยู่ในตู้เย็นแล้วแม่งโดนนิวเคลียร์ไม่เป็นไร
กูไม่เคยดู
ควาย
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วจะเข้าไปยังไงวะ
กด E
ไอสัตว์นี่ของกู
แล้วตู้เย็นเอาตรงไหนวะกูไม่ได้เล่น Garry's Mod นานละ
กูเพิ่งบอดไปเมื่อกี้
อ๋อโอเคเห็นละ
เดี๋ยวนะกูไม่ใช้ตู้เย็นดีกว่ากูมีของเทพของกูอยู่แล้ว
เอ๊ะปออย่าอย่าให้มันทับนะเว้ย
ถอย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 
เออกูว่าอันนั้นดีดีดีกว่า ของไอ้ปอดีสุดแล้วกูว่า
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
มัน
เกือบเสียแล้วเรื่อง
มันกันนิวเคลียร์ได้ใช่ป่ะ
เออกันได้ทุกอย่าง
โอเค
เออนั่นแหละเออทำไงเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอายังไงเอาคือแบบเขาเรียกอะไรปรับยัง
มา
กด Q ไปที่
ไงนะ
ซาคาราเอสอะไรสักอย่างแปดแปดอ่ะ
อะไรนะ
กด Q ใช่ป่ะอยู่ใน Entity แล้วก็ซาคาราเอสแปดแปดอะไรสักอย่าง
ซาคาราเอส ซาคาราเอสนะ
อย่าเพิ่งเริ่มนะเว้ยกูขอดูก่อน
โอเคเดี๋ยวกูลองอยู่ตรงนี้อาจจะรอดก็ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ย
อ๋อซาคาราเลสแปดแปดโอเค
เอ้ยบางทีอาจจะอยู่ในหอบังคับการหอบังคับการอาจจะรอด
โอ้ย
เราจะมาดูกันนะ
ก็ได้
ไม่รู้เดี๋ยวกูจุดระเบิดให้
จุดเลย
ไม่เดี๋ยวกูจุดเองเดี๋ยวกูจุดเองไม่รู้ว่าสามสองหนึ่งไฟแล้วโฮ
เอาเลยคอมกูสุกแน่ค้างแน่
ดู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  เอา
เอา
ไอ้เหี้ยไม่ระเบิด
เดี๋ยวกูจัดเองมาแป๊บนึง
เออปอจัดดิเฮ้ยอย่าพึ่ง
เฮ้ย
รอก่อน
โอ้ยใช่กู
อย่าเอาเลยยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เฮ้ย
ยิงเลย
มึงยิงเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ปอปอนถอยดิ
นี่เปิด cinematic camera อย่างเงี้ยโอ้โหแล้วแบบใช่ใช่เลย
ปอปอนถอยปอปอนกูยิง
เดี๋ยวดู
เรามาดูกันนะฮะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ กด
คนเหี้ย
กดถ่ายเลยป่ะเฮ้ยเดี๋ยวเรากูกดถ่ายไปดีกว่าแป๊บแป๊บ เอฟ เจ็ด
กูยิงแล้วซัด
เอ้า ไหนปะ
ยังไม่โดนยังไม่โดน
เฮ้ยนี่ไง scammer
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ใครยิงสแกมเบิล
เฮ้ยเอา ชิบหายแล้ว ใครยิงสแก
อะไร
ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้
นี่ไงเอาแล้วโอ้โหอยู่ในนี้ยังไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ในนี้ยังตายไอ้เหี้ยมันระเบิดไม่หมดอ่ะ
ไม่หมด
ปอกูรู้แล้วอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่นิวเคลียร์ไม่ใช่นิวเคลียร์กูรู้แล้วอะไร
ฮะ อะไร
เลเซอร์ minigun มาไอ้สัตว์
เออว่ะหลบหลบตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เออว่ะ
ไม่รู้ว่ากูยิงอยู่เนี่ย
ไม่หลบตรงไหนกูจะหลบตรงไหน
นี่ไงเรียบร้อย
โอ้
อุ้ยไอ้ต้น
โอ้โห frame rate เหลือเก้าเหลือแปด
อ๋ออ๋อเอฟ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 
เหลือหนึ่งโอ้โห
frame rate เหลือเท่าไหร่
เหลือหนึ่ง
กูยี่สิบห้า
กูเหลือหนึ่ง
เฮ้ยกูไม่เห็นจริงๆว่ะคือแม่งแบบเอฟเฟกต์แม่งอลังการมากกูไม่เห็น
อุ้ย frame rate ศูนย์ค้างไปแล้ว
ไม่กูไม่ค้างอ่ะ frame rate กูสามสิบ
มึงไปอยู่ที่ตรงนั้นนะกูเป็นคนยิงอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูไม่เห็นอะไรเลยเว้ยคือขาวตาย
อุ้ยตาย
โอ้
ตายเฉย อุ้ย
โอ้ยระเบิดข้ามกูโอ้
เฮ้ยค้างว่ะ ping ร้อยสามร้อยร้อยร้อยสี่สิบกว่าไม่ไหวว่ะ
ค้าง ของกูเท่าไหร่ดูหน่อย
กูกูร้อยหกสี่ไอ้สัส
อุ้ยโอ้โห quantum break
แล้วทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยโอ้อ๋อ
อุ้ยหายแล้วหายแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
ของกูไปแล้ว
เขาเรียกเป็นการแบบฝึกหนักไงโอ้โหมึงสุดยอดอ่ะ
มันแดงแล้วกูไม่เห็นอะไรเลย
กูเห็นด้วย
โอ้โหเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์สวย
กูรู้แล้ว กูรู้แล้วทำไงทำอะไรให้มันสวยกว่าเดิมเว้ย
อะไร
เดี๋ยวนะขอขอไปดูอะไรแป๊บมึง
เฮ้ยกูรอด
มึงเล่นไปก่อนมึงเล่นกันไปก่อน
กำ